ผมกำลังมองว่า ถ้าต้องการที่จะสร้างทีมเพื่ออนาคตจริงๆถ้าเด็กมันไหวจริงๆผมเชียร์เด็กครับ ผมเชียร์เซกูโกเน่ครับ ถ้าเด็กมันได้จริงเอาเด็กมาติดสำรองก่อนถ้ามันซ้อมชุดใหญ่ได้จริงแล้วมันมีศักยภาพจริงปล่อยลงห้านาทีสิบนาทีเอา เอานี่แหละเอาพละกำลังของเด็กลงไปช่วย ตอนนี้สิ่งที่แมนยูขาดไม่ได้ขาด ไม่ได้ขาดป็อกบาครับ แต่ขาดความห้าวแล้วก็พละกำลังของเด็ก ขาดคนมาทำงานหนักวิ่งไล่บอลให้พี่ๆครับคิดแบบเอาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปซับซ้อน ป็อกบาวิ่งแบบนั้นไม่ได้หรอกครับตอนนี้วิ่งไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอกครับ คำถามคือเอาจะเอาใครมาทำงานให้ครับโอเคถ้ามีอูกาเต้กลับมาได้ได้ได้อูกาเต้กลับมามันก็โอเคแต่มีอูกาเต้ได้แค่คนเดียวบรูโน่ก็ทำจ็อบประมาณนี้ไม่ได้กาเซมิโร่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเอริกเซนก็ไม่ได้ มีอูกาเต้คนเดียวทำได้ อาโคบี้เมนูที่พอจะได้อาจเจ็บไป โทบี้โคเรเยอร์ไม่แน่ว่าจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่าแต่โคเรเยอร์หลังๆก็ไม่ใช่ทางเลือก ดังนั้นเมื่อบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเซ็นป็อกบามาไม่ผิดไม่ติดครับแต่เซ็นมาแล้วและถ้าสำหรับผมนะถ้าเซ็นมาแล้วแล้วจะไปเบียดตำแหน่งของเด็กที่กำลังจะขึ้นมาแล้วมีศักยภาพในการที่ขึ้นได้เบียดเบียดไปหนึ่งตำแหน่งแทนที่จะได้เปลี่ยนพลังงานของเด็กลงมา ผมไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเอาเซกูโคเน่มาติดทีมชุดใหญ่ดีกว่ามาติดสำรองดีกว่าถ้ามันจะไม่มีตัวจริงๆตอนนี้แมนยูขาดพลังงานของของความห้าวของเด็กที่จะต้องวิ่งไล่ล่าบอลให้ครับ กลางคู่ถ้ายังวิ่งกันแบบได้แค่นี้ยังไงยังไงก็สู้ไม่ได้ เล่นยังไงก็ติดหมดอะครับ คือตอนนี้แมนยูต้องการแบบนี้ แมนยูต้องการความห้าวของเด็ก ชิโดโอบีก็ต้องติดอยู่ในซุ้มนั่งสำรอง เซกูโกเน่ที่ดูจะมีศักยภาพมากที่สุดก็ควรต้องติดในสำรอง ส่วนจะเซ็นป็อกบาหรือไม่ ผมไม่ได้ติดอะไรแต่ถ้าเซ็นมาแล้วอย่าไปขวางทางในการที่จะให้โอกาสเด็กแล้วก็สร้างเด็กขึ้นมาเพื่ออนาคต